สวัสดีครับพบกับรายการ สิบ นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ถ้าผู้ฟังอยู่กับผมพีพีระพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดทองคำกันหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองไทยและราคาทองโลกตอนนี้ก็จ่อนะครับทดสอบแนวต้าน สามพัน ดอลลาร์นะครับภาพรวมจะเป็นอย่างไรต่อนะครับจะมีข่าวสารอะไรมากระทบต่อตลาดทองคำมองกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพีระพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
บันดาลโชคลาภความรักประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนา สู่การบูชา ลักษมีคเนศบูชาทองคำแท่งพระแม่ลักษมี และทองคำแท่งพระพิฆเนศคู่กันเพื่อเสริมให้ดวงชะตาดียิ่งขึ้น ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหก และ หนึ่ง กรัม เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองคำล่าสุดกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของราคาทองไทยนะครับตัดกลับมาในส่วนของทองคำแท่งครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำแท่งเนี่ยในช่วงของต้นสัปดาห์เนี่ยในวันจันทร์ที่สิบมีนาคมเนี่ยเปิดตลาดขายออกเพียง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งบาททองนะในส่วนของรูปพรรณครับขายออกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็ทะยานปรับตัวบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจนท้ายสัปดาห์นะครับในวันศุกร์ที่สิบสี่เนี่ยราคาทองไทยนะครับก็ปรับตัวทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคาขายออกเนี่ยสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักหนึ่งบาทครับทองรูปพรรณเนี่ยนะครับก็ขายออกสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผมนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาทองไทยที่ปรับตัวนะครับบวกมา หนึ่งพัน บาทนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองโลกกันบ้างนะครับราคาทองโลกก็ไม่แผ่วนะครับผมนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยก็ปรับตัวบวกขึ้นเช่นกันนะครับผมนะต้นสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นจุดต่ำสุดของเขาเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ครับระหว่างสัปดาห์ปิดบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในช่วงของเวลาบ่ายสามโมงนะครับยี่สิบสามนาทีในของวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมครับราคาทองเนี่ยก็ถือว่าไปทำจุด all time high นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับผมนะก็ถือว่าปรับตัวขึ้นนะครับดีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทองไทยและราคาทองโลกนะครับที่ต่างทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ตัดกลับมาครับในส่วนของราคาทองล่าสุดเนี่ยตอนนี้นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของราคาสมาคมเนี่ยนะครับยังขายออกอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รับซื้อคืนอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทสำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักหนึ่งบาทครับไปตอนที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับถือว่าราคาทองโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับแล้วก็ราคาต่ำสุดเนี่ยนะครับเราจะเห็นราวๆประมาณ สองพันหกร้อยสิบสี่ ในช่วงของต้นปีนะครับแล้วก็จุดสูงสุดใหม่ตอนนี้น่าจะอยู่แถวๆประมาณ สองพันเก ก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์แล้ว ขณะที่ทองไทยนะครับก็ต่างปรับตัวสูงขึ้นเช่นกัน จุดต่ำสุดของปีนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ จุดสูงสุดในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ปรับตัวขึ้นมาเกือบ ห้าพัน นะครับ ฉะนั้น สอง สินทรัพย์นี้นะครับผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ สอง เดือนกว่าก็ขึ้นมาเกือบครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าราคาทองคำปีนี้ performance นะครับค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็คือได้รับปัจจัยบวกจากนโยบายนะครับของสงครามทางการค้านะครับในยุคของคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์ แล้วก็ความผันผวนในเรื่องของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับประเด็นที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ volume ของการเข้าซื้อทองคำในธนาคารกลางของทั่วโลกเลย แล้วก็ในส่วนของ volume ความต้องการของประเทศใหญ่ๆ เงินเฟ้อนะครับผมแล้วก็นโยบายนะครับการเงินของธนาคารกลางนะครับสหรัฐหรือเฟดนะครับแล้วก็นโยบายของคุณทรัมป์เอฟเฟกก็คือหนึ่งนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำเนี่ยนะครับใน priority หลักๆ ตอนนี้นั่นก็คือสงครามทางการค้านั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับหากเราดูในส่วนของกราฟนะครับในยุคของคุณทรัมป์เนี่ยรับตำแหน่งนะครับในปีแรกนะครับผมในในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำตลอดทั้งปีนะครับก็ผันผวนนะครับแต่ว่าเป็นในลักษณะการผันผวนที่นะครับราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับแม้จะมีการย่อลงมาบ้าง แต่ว่าเราจะเห็นว่ามีการยก bottom นะครับแล้วก็ทำ high สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่แกดำรงสมัยอยู่นะครับก็นับได้ว่ามี สาม ปีที่ขึ้นนะครับแล้วก็มี หนึ่ง ปีที่ทองอยู่ในเทรนขาลงนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของภาพรวมนะครับที่ในอดีตที่คุณทรัมป์เนี่ยนะครับสร้างผลงานเอาไว้นะครับต่อตลาดทองคำนะครับผมนะฮะก็ถือว่านะครับก็ทำให้ตลาดทองตอนนี้นะครับคึกคักเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หากเราดูในส่วนของราคาทองคำเนี่ยนะครับหากอิงสถิติย้อนหลัง สิบ ปีส่วนใหญ่นะครับทองเนี่ยมักจะปรับตัวตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วยิงยาวไปถึงปลายปีเลยนะครับฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ราคาทองคำเนี่ยจะปรับตัวขึ้นดีๆในช่วงของท้ายปีก็ยังมีมีอยู่นะครับตรงนี้เป็นกราฟที่เราเก็บออกมาในช่วงของ สิบ ปีล่าสุดเราก็จะเห็นว่าพฤติกรรมส่วนใหญ่ เจ็ดในสิบ ครั้งส่วนใหญ่ทองคำเนี่ยก็จะค่อยๆปรับตัวขึ้นนับตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงปลายปีนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมนะฉะนั้นช่วงที่เหมาะสำหรับการซื้อทองนะครับเราก็บ่งบอกได้เลยว่าเอ้ยช่วงต้นปีเนี่ยเหมาะแล้วล่ะนะครับผมนะเพราะว่าปลายปีมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับหากเราดูในส่วนของข้อมูลย้อนหลังหลายๆปีนะครับในส่วนของทองโลกนะครับตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาเอาข้อมูลนะครับมาที่เก็บเก็บมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยมา stat ข้อมูลรวมกันนะครับแล้วก็เราก็จะได้กราฟกราฟหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกราฟที่เกิดขึ้นบ่อยๆเป็นข้อมูลค่าเฉลี่ยกลางเนาะนะครับเราก็จะพบว่าเฮ้ยทองมันมีฤดูกาลทองคำของมันนะมันมีฤดูที่มันจะขึ้นมันมีฤดูกาลที่มันจะลงบ่อยๆนะครับแล้วก็มักเกิดซ้ำๆและแน่นอนครับว่านะครับส่วนใหญ่ที่ผมนะครับแนะนำให้ลูกค้าซื้อเนี่ยในช่วงของต้นปี เพราะว่านะครับช่วงต้นปีเป็นช่วงเหมาะสำหรับกับการเก็บทองนะครับผมเห็นไหมฮะว่ากราฟเห็นไหมฮะทำจุดต่ำสุดในช่วงของต้นปีนะครับผมนะพอใครถือต้นทองตั้งแต่ต้นปีเห็นไหมครับราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นยิ่งยาวไปถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมนะในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็หมายถึงว่าน่าจะพักยกนะครับผมและอาจจะมีการย่อตัวของราคาลงมาบ้างนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าณช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ราคา Gold Spot เราก็จะเห็นราวๆประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ นะที่มันมีการพักตัวลงมานะครับหลังจากนั้นนะครับผมนั้นก็จะมีการพักตัวลงมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีสัญญาณการฟื้นตัวเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่นะครับของเดือนมีนาคมนะครับเนี่ยจะเห็นว่ากราฟมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะณ period ช่วงดังกล่าวแล้วก็เห็นว่าทองคำตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าเป็นไปตาม seasonal เนาะนะครับคำถามคือแล้วมันจะปรับตัวสูงได้แค่ไหนล่ะนะครับหากอิงในส่วนของ seasonal ช่วงของการพักอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็จะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเมษานะครับต้นเมษานะหลังจากนั้นมันก็จะไปแล้วครับผมนะมันก็จะค่อยๆขึ้นละเปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่ค่อยย่อเท่ากับต้นปีละนะครับมันก็ไปของเขานะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นมันจะเห็นเด่นชัดในช่วงของปลายปีเห็นไหมครับเมื่อเข้าสู่ในไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ทองยิงยาวไปแล้วนะครับฉะนั้นใครยังไม่มีทองคำที่ถูกๆในช่วงต้นปีเนี่ยพยายามเก็บให้ได้หากราคาทองคำมันพักตัวลงมาเยอะๆนะครับผมนะฮะแล้วเราก็ไปลุ้นถือในช่วงของปลายปีฉะนั้นฤดูกาลทองคำนะครับช่วงที่เหมาะสำหรับการเก็บทองก็คือช่วงต้นปีใหม่นะครับแล้วก็ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ เมต้นเมษานะครับผมก็เป็น period อีกนี้ได้อีกรอบหนึ่งก็คือกรกฎานะนะครับผมหลังจากนั้น boost ไปแล้วฮะไม่ทันแล้วนะครับผมนะและนี่ก็คือเราจะเห็นในส่วนของเหล่า Central Bank ครับก็ยังคงประเมินไว้ไว้ไว้ว่านะครับเหล่า Central Bank ทั่วโลกนะครับก็ยังคงเดินหน้าซื้อทองคำนั่นแหละนะครับเพราะว่าตราบใดที่สงครามการค้ายังมีต่อเรื่อยๆและมีไม่หยุดเนี่ยนะครับเหล่าประเทศต่างๆก็ต้องถือทองทองคำเนี่ยนะครับเพื่อปกป้องความเสี่ยงนั่นเองแล้วก็คาดกันกันว่าเนี่ยนะครับภาพรวม volume จากธนาคารกลางเนี่ยคงจะหนุนต่อราคาทองโลกเนี่ยให้ปรับตัวอย่างน้อยๆ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ถือว่านะครับก็เป็นแรงหนุนหลักนะครับของทองปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า เราก็คาดการณ์กันว่านะครับน่าจะมีการซื้อจากเหล่า Central Bank ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ตันนะครับผมนะฮะและตัดกันมาตอนนี้เราจะเห็นว่าราคาทองไทยนะครับผมราคาดีเอามากๆเลยปรับตัวขึ้นมาได้ตลอดนะครับย้อนหลังไป สามสิบ ปีราคาทองไทยอยู่แถวๆประมาณ สี่พัน กว่าบาทเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ ห้า ปีล่าสุดเห็นไหมครับว่าราคาทองคำเนี่ยเร่งปรับตัวขึ้น หมื่น สองหมื่น นะครับเร็วมากเลยนะครับผมก็ถือว่าใครที่มีทองคำในช่วงของ ห้า ปีที่แล้ว หก ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถือว่าขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะนะครับผมนะสำหรับทองไทยนะครับและตอนนี้เองนะครับเหล่าวานิชธนกิจก็ยังมองว่านะครับทองคำตอนนี้ สามพัน เป็นเรื่อง basic ไปแล้วนะครับ Goldman Sachs ตอนนี้มองไป สามพันสามร้อย นะครับผมนะแล้วก็ ยู บี เอส ด้วยก็ สามพันสองร้อย มีหลายๆค่ายก็มองว่า สามพันห้าร้อย ก็อาจจะถึงได้ด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับสเกลปรับตัวขึ้นหมดเลยนะครับผมและฉะนั้นนะครับในตลอดทั้งปีนี้เราก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยนะครับก็ยังมีแววที่จะเห็นที่จะปรับตัวได้มากกว่า สามพัน นะครับผมนะฮะก็ไปลุ้นกันต่อนะครับนี่ก็คือนะครับสรุปในส่วนของความเคลื่อนไหวของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับในส่วนของราคาทองโลกที่ณตอนนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมา สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับก็คือว่า เกือบครึ่งหนึ่งนะครับของทองโลกนะครับที่สร้าง performance ในปีที่แล้วไว้ด้วยนะครับผมนะตอนนี้ขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับทอง ไทยนะครับบวกขึ้นมาประมาณ ห้าพัน ละนะครับผมนะนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน จนต้นปีเนี่ยเราเห็นว่าราคาทองไทยอยู่ที่แถวๆประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ เองนะนะครับตอนนี้ผ่านมาแป๊บเดียวนะครับ ห้าพัน บาทแล้วนะครับแค่สองเดือนกว่าเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะครับนี่ก็คือภาพรวมนี่แหละฮะสำหรับข่าวสารราคาทองคำที่มันยังมีปัจจัยดังกล่าวอยู่นะครับสงครามทางการค้านะครับก็จะเห็นว่าอเมริกาก็มีการเรียกเก็บภาษีนะครับประเทศต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับก็เลยทำให้บางส่วนของประเทศอื่นๆที่โดนเนี่ยนะครับก็เข้ามาตอบโต้นะครับผมนะหากเราเห็นการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาแล้วก็ไม่มีสัญญาณการสิ้นสุดนะครับทองคำแน่นอนยังคงได้รับปัจจัยบวกเหมือนปีที่คุณทรัมป์มารับตำแหน่งนั่นแหละนะครับผมนะเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีค่อนข้างมีสูงเลยนะครับผมและตอนนี้นะครับก็เป็นข่าวที่นะครับยุโรปนะครับประกาศเรียกเก็บภาษีวิสกี้ที่นำเข้าจากอเมริกาในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อตอบโต้อเมริกานะครับที่เรียกเก็บภาษีเหล็กและอลูมิเนียมยุโรปนะครับส่งผลทำให้นะครับคุณทรัมป์ก็จะมาเก็บภาษีต่อยุโรปเช่นกันนะครับก็จะเก็บนะครับภาษีแอลกอฮอล์มากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของความตึงเครียดทางสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณทรัมป์นะครับล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์มานะครับผมตอนนี้นะครับแกก็ยังคงมีความคิดที่อยากจะยึดเกาะกรีนแลนด์อยู่นะครับตรงนี้ก็สร้างความกังวลอีกแล้วทางภูมิภาคนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสงครามการหยุดยิงนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้รัสเซียก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่ารัสเซียบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในการดีลนะครับก็ขอ ปฏิเสธนะครับดีลการเจรจาหยุดยิงไปแล้วกันแต่พักหลังแกก็กลับมาว่าเฮ้ย อาจจะหยุดยิงได้นะแต่ว่ารัสเซียขอเพิ่มเงื่อนไขนะครับต้องมาดูกันต่อว่าเงื่อนไขที่รัสเซียนะครับเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับผมนะมันจะส่งผลทำให้ ดีลการหยุดยิงเนี่ยมีต่อไปได้หรือไม่นะครับถ้าโอเคนะครับการเจรจาลงตัวเราอาจจะเห็นราคาทองคำพักตัวลงมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับสัญญาณการหยุดยิงเนี่ยล้ม นะครับผมนะล้มไปต่อไม่ได้นะครับเราก็อาจจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยยังคงได้รับปัจจัยบวกจากปัจจัยดังกล่าวอยู่นะครับและที่สำคัญตอนนี้นะครับตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ พี พี ไอ นะครับผมของอเมริกาที่มีการประกาศในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่ามีการชะลอนะครับของเงินเฟ้อในอเมริกานั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ในส่วนของนักลงทุนนะครับก็คาดกันว่านะครับธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยได้ถี่ขึ้นนะครับตอนนี้มองไปว่านะครับอเมริกาน่าจะมีการลดดอกเบี้ยสูงถึงสามครั้งด้วยกันตรงนี้เลยทำให้ภาพรวมดอลลาร์นะครับอ่อนค่านะครับแล้วก็หนุนราคาทองคำโลกให้ปรับตัวขึ้นแต่แน่นอนครับว่านะครับถ้าหากเกิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันกลับมาเร่งตัวสูงขึ้นได้ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยน้อยลงตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ขัดขวางนะครับในการที่จะเป็นเทรนขาขึ้นต่อทองคำเป็นระยะระยะได้นะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับที่ยังคงไร้จากความผันผวนในเรื่องของสงครามการทางการค้าเป็นหลักนะครับ สัปดาห์หน้ามีอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างแน่นอนวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมจะมีในส่วนของ Core Retail Sale ของอเมริกานะครับวันที่ สิบเก้า นะครับก็จะมีการพิจารณาในการ ปรับคงอัตราดอกเบี้ยของ บี โอ เจ นะครับผมนะแล้วก็ไปดูกันว่าเขาจะคงหรือลดหรือเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้ตลาดคาดกันไว้ว่าน่าจะคงแล้วก็วันที่ ยี่สิบ มีนาก็จะมีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานะครับวันที่ ยี่สิบ เช่นกันครับจะมีในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคและวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีคุณวิลเลียมนะครับประธานเอ่อสมาชิก เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยนะครับของอเมริกาหรือเฟดเนี่ยนะครับก็จะมาให้ความคิดเห็นนะครับเกี่ยวประเด็นกับเรื่องดอกเบี้ยนี่แหละเราก็มาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็น direction ใดต่อไปซึ่งเราเนี่ยก็จะมาดูในส่วนของตัวเลขการคาดการณ์ในของวันจันทร์กันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่ออกเนาะนะครับนี่ก็คือภาพรวมข่าวสารราคาทองคำครับผมไปต่อกันเลยนะครับสำหรับภาพรวมทางเทคนิคนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าหลายๆสินทรัพย์ตอนนี้นะครับทะยานปรับตัวลดลงหมดเลยนะครับมีแต่โกนะครับที่สามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับแล้วก็ตัว silver นะครับผมนี่ก็คือในส่วนของสินทรัพย์นะครับที่มี Market Cap นะครับ top สิบ ในตลาดนั่นเองนะครับ Bitcoin อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Bitcoin ก็ร่วงนั้นนะตอนนี้นะครับผมนะมีแต่ทองเนี่ยนะครับก็ปรับตัวขึ้นได้เด่นอยู่คนเดียวนะครับกับ silver นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของดอลลาร์ซิว่าตอนนี้ดอลลาร์เป็นอย่างไรนะครับดอลลาร์ตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในทิศทางที่เสียทรงขาขึ้นอยู่นะครับผมนะตรงนี้เองก็เลยทำให้ในส่วนของภาพรวมทองโลกเนี่ยนะครับมันฟื้นตัวได้อยู่นะครับผมแม้ว่าจะมีการ rebound มาบ้างแต่ว่าทองโลกเนี่ยก็เหมือนก็มีแรงซื้อเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับท่ามความกังวลใดๆเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ทองโลกเนี่ยก็ไม่ย่อเลยนะครับเพราะว่าได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์นะครับแล้วก็แรงหนุนจากความตึงเครียดนะครับของสงครามการค้านี่แหละนะครับแล้วก็ดันทำให้ตอนนี้นะครับทองโลกเนี่ยนะครับทะยานปรับตัวบวกขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหากเราซูมออกนะครับมาดูในส่วนของภาพรวมใหญ่นะครับ กราฟราย หนึ่ง วันนะครับก็จะเป็นกราฟที่แสดง period นะครับนับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจนถึงปัจจุบันเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยนะครับทะยานปรับตัวทำ high อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ bottom มีการยกขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีการย่อลงไปบ้างนะครับในตลอดระยะ period ที่ผ่านมา แต่ว่าจะเป็นในลักษณะการย่อเพื่อไปต่อมากกว่านะครับย่อเพื่อเห็น all time high ใหม่เรื่อยๆนะครับนี่ก็คือพฤติกรรมความเคลื่อนไหวของราคาทองโลกที่ตอนนี้ยังเป็น bullish trend หรือเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่านะครับเทรนเนี่ยมันเป็น sideway up ที่แข็งแกร่งยาวมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับฉะนั้นเรายังอยู่ในสินทรัพย์ที่อยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแต่แน่นอนครับระหว่างทางการที่จะเป็นขาขึ้น มันก็มีการพักของราคาลงมาบ้างนะครับให้เราเก็บของนั่นเองนะครับก่อนที่จะทะยานปรับตัวขึ้น ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเห็นการพักตัวมาแบบนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ยใหญ่ๆ ยังเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้น ผมก็ยังมองว่าทยอยนะครับซื้อเก็บซื้อเก็บแล้วเก็งกำไรฝั่งขึ้นเนี่ยนะครับยังมีเปอร์เซ็นต์นะครับในการชนะตลาดในในตลาดช่วงนี้อยู่นะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมนะครับของตัวทองโลกในกราฟภาพรวม time frame ราย หนึ่ง วันครับที่ภาพรวมตอนนี้ยังเป็นเทรน bullish trend และเทรนขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็รอเจาะทดสอบครับแนวต้านประมาณสัก สามพัน ดอลนะครับผมนะฮะตอนนี้เราจะเห็นว่าตรง สามพัน ดอลนะครับหากตีเป็นราคาทองไทยเนี่ยนะครับตรงราคาอิง rate บาทในช่วงของวันศุกร์เนี่ยนะครับราคาทองไทยน่าจะเห็นราวๆประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ฝั่งรับซื้อคืนนะสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนัก หนึ่ง บาทนะครับคำถามคือนะครับผมนะแนวต้านถัดไปเนี่ยถ้าเบรกสามพัน ไปได้เนี่ยโอกาสจะไปที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตีเส้น Fibo ออกมาเนาะนะครับแนวต้านถัดไปเขาเนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณสัก สามพันยี่สิบห้า สามพันห้าสิบ ครับตรงนั้นเนี่ยนะครับหน้า สามพันยี่สิบห้า ราคาทองไทยอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ สามพันห้าสิบ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาท ฉะนั้นสัปดาห์หน้าเราประมาณการในส่วนของแนวต้านประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะนะครับ แนวรับผมมองว่าก็คือแนวต้านเนี่ยที่เขาเพิ่งเบรกขึ้นมานี่แหละนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า สองพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับ ราคาทองไทยประมาณการนะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมนี่ก็คือแนวรับระยะสั้น ส่วนแนวรับระยะกลางนะครับก็อาจจะไปรอแถวๆเท่าไหร่ครับประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบสอง อะไรอย่างเงี้ยครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะก็คือโซนเดิมนั่นแหละ ตรงนั้นเนี่ยราคาทองไทยอาจจะอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท นี่ก็คือแนวรับแนวต้านนะครับที่เราคาดการณ์และประเมินในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับตัดกลับมานะครับในช่วงของ time frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับผมเนี่ยมาเช็คอาการกันหน่อยว่ายังอยู่ในเทรนด์ทิศทางใดนะครับแน่นอนนะครับภาพรวม time frame day เป็นเทรนขาขึ้น time frame ราย สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่สังเกตได้จากกราฟแท่งเทียนยังเคลื่อนไหวอยู่เส้นนะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายทั้งหมดนะครับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วัน สองร้อย วันตอนนี้เข้าไปยืนอยู่ข้างบนได้หมดนะครับบ่งบอกว่าขาขึ้นแข็งแกร่งจริงๆนะครับและก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับและตอนนี้มันก็จะมีเส้นแนวรับนะครับถ้าในระยะนี้ระยะสั้นเนี่ยยังไม่หลุด สองพันเก้าร้ ร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับทองก็อาจจะมีการย่อลงมาแล้วก็ run trend ขึ้นไปต่อได้ แต่ถ้าหลุด สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ก็อาจจะไปพักตัวแถวเส้นค่าเฉลี่ยได้ครับ ประมาณสัก สองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันเก้าร้อยสิบห้า ก็อาจจะเป็นโซนแนวรับใหญ่ที่เรารอเข้าซื้อกันนั่นเองนะครับผมก็มาตามกันต่อครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีปัจจัยอะไรที่กดดันลงมาได้บ้างนะครับ ถ้ามีปัจจัยที่ดันกดดันลงมาเราอาจจะได้เป็นจังหวะที่เราเข้ามาเก็บของนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวที่ตอนนี้เส้นแนวรับเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนะครับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เนี่ยที่เส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่นะครับตราบใดถ้ายังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยเห็นไหมครับจะมีการ rebound เกิดขึ้นเห็นไหมครับก็ถือว่าเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับผมนะฉะนั้นนะครับแต่นะครับตอนตอนนี้นะครับ Gold spot อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยผมอยากจะเตือนให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับไม่ได้ใช่เตือนดิเพิ่มความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อเข้าใกล้ประมาณเขต สามพัน สามพันยี่สิบห้า นะครับ Time Frame รายสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเข้าเขตที่เรียกว่า นะครับ overbought และตอนนี้ก็คือ super overbought ไปแล้วนะครับฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การที่มันจะขาขึ้นมันยังสามารถขึ้นได้ประมาณ สามพัน ถึง สามพันยี่สิบห้า แต่ว่าในส่วนของ time frame ภาพรวมใหญ่เนี่ยมันเกิดอาจจะเกิดในส่วนของสัญญาณ overbought ในภาพรวมใหญ่ได้อาจจะมีการย่อลงมานะครับผมนะฮะแน่นอนครับว่านะครับเมื่อ อาร์ เอส ไอ indicator นะครับเร่งเข้าสู่เส้น เจ็ดสิบ แล้วเกินเส้นปะตรงนี้ไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีการ take profit ของราคาลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นรอบนี้เห็นไหมครับรอบนี้เห็นไหมครับ อาร์ เอส ไอ เห็นไหมฮะ overbought เห็นไหมครับผมนะจะมีการทิ้งพักตัวออกมาของราคาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เราควรขายเนาะนะครับฉะนั้นจุดควรขายนะครับไปวัดกันที่ สามพันยี่สิบห้า นะครับผมนะก็อาจจะเป็นโซนที่สำหรับหน้าขายแล้วนะครับผมนะแล้วก็อาจจะมารอซื้ออีกทีประมาณ สามพัน ก็ได้นะครับผมนะฉะนั้นภาพรวมโดยสรุปตอนนี้คือยังเป็นโมเมนตัมขาขึ้นแต่รัดเข็มขัดนิดหนึ่งนะครับผมนะในช่วงของที่เอ่อมันอาจจะไปแตะแถวๆประมาณ สามพันยี่สิบห้า สามพัน แบบเนี้ยครับถ้ามันไม่เบรกผ่านโซนนี้ไปได้มันอาจจะไปส่งให้มีการพักตัวของราคาระยะสั้นลงมาได้นะครับผมนะฉะนั้นนะครับภาพรวมในตอนนี้ก็ยังมองว่านะยอดซื้อยังได้เปรียบตลาดอยู่นะครับผมนะแต่ตอนนี้รอย่อลึกๆหน่อยละกันทุกครั้งที่มีการทำจุด all time high ใหม่แน่นอนมันจะมีการพักตัวลงมานะครับให้เราซื้อทุกครั้งนะครับผมนะใครพลาดรอหน่อยรอได้นะครับเราเห็นราคาขึ้นในสัปดาห์เดียว หนึ่งพัน เราก็หลายๆครั้งเราก็มีจังหวะที่เห็นราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ได้นะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมนะครับทางเทคนิคนะครับผมมาสรุปในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้ากันหน่อยนะครับผมแน่นอนครับว่าในมุมทางเทคนิคตอนนี้นะครับจะมีแนวต้านจิตวิทยา สามพัน นะครับหากเบรกไปได้แน่นอนครับว่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับปรับตัวอย่างน้อยๆนะครับ สามพันยี่สิบห้า สามพันห้าสิบ นะครับตาม ฟิโบนัชชีนะครับผมแล้วก็แนวรับสำคัญเนี่ยนะครับตอนนี้เราโฟกัสไว้ที่ประมาณแนวต้านประมาณ สองพั เก้าร้อยเจ็ดสิบ หากหลุดจากโซนนี้นะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยกลับไปพักตัวแถวๆ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อย ได้นะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นจังหวะที่รอเก็บของในช่วงของ period ดังกล่าว อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะครับเข้าสู่เขต overbought แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็สิ่งที่จะต้องทำก็คือฝั่งที่ใครเล่น buy เนี่ยนะครับต้องมีจุด cut เอาไว้ด้วยนะครับหากหลุดหรือเป๋ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ลงมานะครับท่านก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่ามันอาจจะลงไปประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ได้นะครับฉะนั้นจุด cut loss สำคัญนะครับในช่วงของตลาดที่มันเร่งตัวเข้าสู่เขตซื้อมากเพราะว่าสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือแรงเทขายทำกำไรนะครับรออยู่ไว้ว่านะครับจะเกิดในช่วงของ period ใดนะครับซึ่งเราก็ประมาณกันกันไว้ว่านะครับหาก สามพัน ไม่ผ่าน สามพันยี่สิบห้า บาทเนี่ย สามพันยี่สิบห้า เนี่ยอาจจะมีก๊อกนะครับของการเทขายทำกำไรลงมานะครับฉะนั้นจุดตรงนี้พึงระวังไว้ด้วยนะครับฉะนั้นแนวต้านตอนนี้ สามพัน สามพันยี่สิบห้า สามพันห้าสิบ แนวรับนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า สองพันเก้าร้อยสามสิบ สองพันเก้าร้อย สำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดแนวรับตรงนี้นะครับถ้าไม่หลุด สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็น่าจะยังไม่เห็นนะครับผมนะฉะนั้นนะครับสำหรับแนวรับระยะสั้นเรามองแค่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อนนะครับผมนะถ้าหลุดเราถึงจะเห็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อย ลงมาได้นะครับตอนนี้สำหรับคำแนะนำสำหรับนักลงทุนเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับระยะสั้นควรระมัดระวังการเข้าซื้อในระดับราคาปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าเสี่ยงที่ราคาจะปรับฐานระยะสั้นนะครับผมควรลาควรรอนะครับราคาย่อตัวหรือมีสัญญาณยืนยันการทะลุแนวต้าน สามพัน โอเคถ้ามันทะลุ สามพัน เนี่ยซื้อต่อได้นะครับผมนะฮะก็เป็นการเก็งกำไรขึ้นต่อได้แต่ว่าถ้ามันไม่เบรกนะครับผมนะหรือต่อให้มันอีกหน่อย สามพันยี่สิบห้า มันไม่เบรกเนี่ยก็อาจขายทำกำไรออกมาระยะยาวนะครับก็ยังมองว่าแนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนื่องจากปัจจัยพื้นฐานยังสนับสนุนการขึ้นของราคาทองคำแล้วก็นักลงทุนสามารถทยอยสะสมได้เมื่อราคาย่อตัวเราจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่มีการย่อตัวเราจะเห็นว่ามีการสร้าง all time high ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นถ้ามีการพักตัวของราคาลงมาเราก็ยังเชื่อว่านะครับเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อนั่นเองฉะนั้นลงก็ซื้อนะครับผมนะฮะโอเคนะครับมาดูในส่วนของแนวต้าน Fibonacci กันบ้างนะครับผมนะแน่นอนนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คือแนวต้านตรงนี้แหละนะครับแนวต้านถัดไปครับมองอยู่แถวๆประมาณ สามพันห้าสิบ สามพันหนึ่งร้อยสิบ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อยสี่สิบ แนวรับนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยสามสิบ สองพันเก้าร้อย นะครับผมนี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปของกลยุทธ์การลงทุนครับ ในส่วนของราคาทองไทยนะครับก็แน่นอนนะครับเราก็จะมองกรอบการขายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมนะ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ก่อนในเบื้องต้นนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย ถึง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับมองกรอบการซื้อประมาณเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนทองคำสัปดาห์หน้านะครับแน่นอนราคามันอาจจะผันผวนได้นะครับบวกลบห้าสิบบาทควรจะมีเผื่อเอาไว้เพราะว่าณช่วงสัปดาห์หน้าเราก็ไม่รู้นะว่าเงินบาทจะผันผวนรุนแรงแค่ไหนนะครับนี่ก็ฝากในเรื่องของภาพรวมนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็น Fundamental และ Technical นะครับแล้วก็ภาพโดย ภาพรวมโดยสรุปนะครับ ก็หากใครนะครับคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนนะครับให้กำลังใจกดไลค์นะครับผมก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง